คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ เรามาดูในส่วนของ สูตรดับสิบบนระยะยาวกันบ้างนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ในสูตรนี้รู้สึกว่าไม่หลุดเลยนะ ไม่หลุดเลย เรามาดูกันนะครับ ดูสิดูก่อนละกัน ดูคร่าวๆก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เป็นสีเขียว มันเป็นสีเขียวๆไปเลยตั้งแต่ปีหกสอง สิบหกกุมภาพันธ์ เห็นไหมครับ คำนวณแล้วมันใช้ได้ มันไม่หลุดเลยอ่ะ คืออันนี้ผมก็ไม่ได้แบบ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้แซงคำนวณนะคุณ อันนี้คำนวณจริงๆ แล้วมันไม่หลุดจริงๆ ก็อย่างที่เรารู้แหละครับ ถ้าคนที่ติดตามแล้วเป็น เอฟ ซี กันนะครับ จะเห็นอยู่ว่าอันไหนหลุดผมก็จะติ๊กว่าจะเขียนเลยว่าหลุดนะครับ อันไหนไม่หลุดเราก็บอกไม่หลุดตรงๆนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นสีเขียวจริงๆ สีเขียวคือมันคำนวณถูกนะ นะครับ มันไม่หลุดเลยนะ ก็ต้องมาดูกันนะครับ เอาดูในการคำนวณก่อนนะครับ ว่ามันคำนวณไง อันนี้ผมอ่ะตั้งแต่ปีหกสองนะ ต้องบอกก่อนตั้งแต่ปีหกอ่ะตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยที่มันออก ศูนย์เจ็ดสี่แปดสองสี่และสองหกเนี่ย สิบหกกุมภาพันธ์หกสอง แต่ว่าผมจะมาคำนวณให้ดูสั้นๆเนาะในปีหกสามแล้วกันนะครับ ตั้งแต่อ่ะตั้งแต่นี่ละกัน ใกล้ๆใกล้ๆงวดที่เราจะออกแล้วกันนะอ่ะโอเค ให้เห็นสถิติสักหน่อยละกัน ตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนแล้วกันนะครับ เอาให้เห็นคร่าวๆหน่อย จะได้มั่นใจในการเอาไปใช้ โอเคครับหนึ่งมิถุนายนนะครับ อ่า เรามาดูหนึ่งมิถุนายนครับ เราใช้ในส่วนของ เราใช้ในส่วนของเนี่ย อ่ะ หน่วยสิบร้อยพันใช่ป่ะ เราใช้หลักพันนะ หลักพันครับ บวกแปดคงที่ครับ หนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเท่าไหร่ ช่วยผมคำนวณด้วย อืม บวกเลขง่ายๆไม่ยากนะ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าใส่เก้า อ่า เก้าเสร็จแล้ว ต่อมา สิบหกมิถุนายนครับ ออกห้าหนึ่ง ออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ด เอาไม้ทับแทนดีกว่า อ่ะโอเคไหม ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองตัวล่างหกสี่ใช่ไหมเราใช้ส่วนหลังหลักพันหลักพันคือหกหกบวกแปดคงที่หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ได้สิบสี่ใช่ป่ะ สิบสี่แล้วก็ใส่เลขสี่ เห็นไหมครับใส่เลขสี่ ดับสิบบนใช่ป่ะหลักสิบอ่ะเราลืมเช็คเลยเลขเก้าไม่พบในหลักสิบเห็นไหมครับ ต่อมาครับ เลขสี่เมื่อกี้คำนวณเลขสี่ใช่ป่ะเลขสี่ไม่พบในหลักสิบบนเห็นไหมครับในว่าต่อมาเห็นป่ะ ต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมครับสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสาม หลักพันคืออ๋อที่มันหนึ่งกรกฎาคมสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสามหลักพันคือหน่วยสิบร้อยพันหลักพันคือเจ็ด เจ็ดบวกแปดเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าป่ะ สิบห้าใส่ห้าอ่า ใส่ห้า เราก็ตรวจเช็คกับในงวดถัดมา ห้าไม่พบในหลักสิบเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกกรกฎาคมครับแปดเจ็ดสามสองแปดหกสองตัวล่างห้าสาม นะครับ หลักพันคือเลขสาม สามบวก สามบวกแปดคงที่ใช่ไหมสามบวกแปดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดได้สิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบเอ็ดใส่หนึ่ง แล้วก็ตรวจเช็คในงวดถัดมา หนึ่งสิงหาคม ออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับ อ่ะเรามาดูครับ เลขหนึ่งครับ ไม่พบในหลักสิบเห็นไหมครับเราเช็คในเพราะหลักสิบนะมันดับหลักสิบอย่างเดียว หลักสิบบนนะครับเดี๋ยวไปเช็คหลักสิบล่างในยุ่งนะครับ นะครับไม่พบในหลักสิบบนเห็นไหมครับ แล้วก็ตั้งนำคำนวณต่อครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันครับคือเก้า เก้าบวก เก้าบวกแปดคงที่เหมือนเดิมเก้าบวกแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะครับ ผมปูพื้นฐานไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าบางคน พื้นฐานแต่ละคนแตกต่างกันเนาะ เป็นเก้าบวก เก้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดเห็นไหม ใส่เจ็ดตรงนี้เจ็ด นะครับ ต่อมาครับสิบหก สิบหกสิงหาคมครับ ออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างออกแปดแปดครับ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งสองตัวล่างออกแปดแปดนะครับ เลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดไม่พบในหลักสิบบนเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกสิงหาคม ออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างแปดแปดนะครับ หลักพันคือหน่วยสิบร้อยพันหลักพันคือห้า หลักพันคือห้า ห้าบวกแปดคงที่ ห้าบวกแปด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้สิบสามใช่ไหม สิบสาม แล้วก็ใส่เลขสาม แล้วก็นำมาเช็คในงวดถัดมาครับ ต่อมาปั๊ม หนึ่งกันยายนครับ ออก เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดสอง ตัวล่างออกเก้าแปด เลขสามไม่พบในหลักสิบ เห็นไหมครับ มันออกเก้าเจ็ดไง นะ เก้าเจ็ด นะครับ ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งกันยายน เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดสอง ตัวล่างเก้าแปด หน่วยสิบ ร้อยพัน หลักพันคือเก้า เอานำมาบวกด้วยแปดของที่ เก้าบวกแปดเป็นอะไร เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้สิบเจ็ดใช่ไหม สิบเจ็ด แล้วก็ใส่เลข เจ็ด เห็นไหมครับ โอเค ใส่เลขเจ็ดละ สิบหกกันยายนครับ ออกสองสี่สี่ สองสี่สี่ ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ด นะครับ สิบหกกันยายน หน่วย เราใช้หลักพันใช่ไหม หน่วยสิบร้อยพัน หลักพันคือสี่ หลักพันคือสี่นะ สี่บวกด้วย แปดของที่ สี่บวกแปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เป็นสิบสองใช่ไหมครับ สิบสอง แล้วก็ใส่เลข สอง เป็นเลขดับ ในหลักสิบนะครับ ต่อมาครับเรามาดูกัน ในงวดที่เรารอคอยใช่ไหมครับ ว่ามันจะเป็นอะไร อ่า นี้ได้เลขสองใช่ไหม สองเรามาดูในตรวจในในหลักสิบ หลักสิบมีไหมเลขสองไม่มี เห็นไหมครับ ถือว่ามันเดิน มันเดิน มันเดินดีเชียวละ มันไม่หลุดเลยอะนะครับ อ่ะ หนึ่งตุลาคมครับ ออกแปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม สองตัวล่างออกห้าเก้านะครับ เราใช้ในส่วนของหน่วยสิบร้อยพันหลักพันคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกด้วยแปดคงที่เท่าไหร่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่ ได้สิบห้าแล้วก็ใส่เลข ห้าไว้เลยเห็นไหมครับ มันจะดับไหม ในหลักสิบ อืม แต่ว่าล่ะถึงบอกไงว่ามันต้องดูสถิติเห็นไหมครับ อืมที่บอกให้ดูแหละ นะครับ อืมตั้งแต่ปีหกสองมันไม่หลุดเลยอ่ะ อืมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง คือเราคำนวณจริงตามสูตรอ่ะ คำนวณจริงเห็นไหมครับมันมีร่องรอยของการคำนวณของมันอยู่ คำนวณแล้วก็เช็คจริงด้วย นะครับให้คุณมั่นใจ อืมก็คือเราอย่างน้อยคุณก็ เอาไปตัดสองตัวก็ยังดีใช่ไหมครับยังตัดตัดทิ้งสักหลักได้ก็ยัง ถือว่าผมก็ถือว่ามีส่วนช่วยให้คุณได้เนาะได้เป็นเศรษฐีร่วมกันนะครับ นะครับได้เป็นโชคเศรษฐีหมื่นล้านจริงๆผมอยากให้ถูกหมื่นล้านกับทุกๆคนเลย นะครับ อันนี้เป็นสูตรของไอ้ ดับสิบบนระยะยาวตลอดชีพนะครับ ถึงบอกครับว่าให้กดติดตามไว้กดสั่นกระดิ่งด้วย นะครับ เวลาลงสูตรใหม่ลงอะไรใหม่ๆครับจะได้รู้หรือว่า ถ้ามันมีสรุปหรือจับคู่อะไรเนี่ยคุณจะได้รู้คนเป็นคนแรกๆเลย นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านรวยๆนะครับ นะฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วย นะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับแชร์ขึ้น Facebook ให้หน่อย นะครับแชร์ขึ้นเนี่ยลงในไลน์คนที่รักตัวเลขเหมือนกันนะครับ ให้เขาช่วยดูช่วยตัดเลขอ่า มีเพื่อนก็ให้เพื่อนช่วยตัดเลขนะครับแล้วให้เขากดติดตามด้วยนะครับจะได้ช่วยนำมาไปพิจารณาร่วมกันหลายหัวดีกว่าหัวเดียวครับ การแบ่งปันให้เพื่อนรวยดีที่สุดครับ เพื่อนจะได้ไม่ต้องมายืมเงินเรา โอเคนะครับก็ถ้าไงเดี๋ยวพบในสูตรต่อไปครับสวัสดีครับ